ให้ที่เห็นทัน แม่ดูหมา
เก็บให้หมด
อืมอืมไม่รู้
เล่นเองก็เก็บเองนะ
เล่น
เร็ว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 แม่จะไปแล้วเซเว่นอะ เซเว่นเขาจะปิดอีกแล้วนะเร็วเร็ว เก็บทีละหลายหลายอันเก็บทีละสองสามอันเลยมืออะ เก็บทีละหลายหลายอัน เล่นเทเองก็เก็บเองให้หมดเนอะ เก็บทีละหลายๆอันเลย
แม่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ลูกเต๋า
เสา
เก็บให้หมดเร็วๆ เหลืออีกนิดเดียวเร็วๆ
น้ำน้องโบ น้องโบ
เก็บทีละหลายๆอันสิครับ เก็บทีละอันมันช้านะไม่ทันนะ
ช้าไหมแม่
ช้ามาก
ช้าไหม
ช้ามาก
แม่มันช้าไหม
ช้ามากเลย
ไม่คิด
ไปเก็บ
ไม่
ไปเก็บก่อน
เมื่อกี้มันเล่นกับใครอีกเมื่อกี้มันเล่นกับใคร
เล่นคนเดียวเทคนเดียวก็เก็บคนเดียว ใกล้แล้วเร็วเร็ว นอตมอสใส่ไม่เป็นเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปสองอันเลย เก็บรถขยะรถแบ็คโฮ เก็บเฮลิคอปเตอร์
มีขอโทษ ขอโทษตับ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  ตับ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 
รถดับเพลิง
รถดับเพลิงอยู่ตรงไหนแม่
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆเร็วๆเก็บเลยเก็บเลย ไดโนเสาร์รถดับเพลิง รถดับเพลิงมีหลายคันเลยเร็วๆทำเวลาแล้วเนี่ย
รถดับเพลิงมีหลายคันเลยอ่ะ
ใช่
แล้วอันนี้หายไปไหน แล้วอันนั้นหายไปไหน ยังไม่ระเบียบเลยอ่ะ
ไม่เป็นระเบียบเลย
ไม่เป็นระเบียบ
ระเกะระกะไปหมด
บ้านของเราเบียบสูง
เหลือสองอัน รองเท้าไม่ต้องเก็บรองเท้าไว้นั่นแหละ อะไรอะกางเกงเข้าตูดไง <laughs> อ๋อหมดแล้วชโย เยี่ยม